เขินหนักมากค่ะ เมื่อเจิงซุ่นซีนะคะผายมือให้คนอื่นไปก่อน เพื่อรอประคองไป๋ลู่ลงจากเวทีค่ะ อย่างที่รู้กันนะว่าคู่นี้เขาเคยแสดงซีรีส์ด้วยกันในเคราะห์สวรรค์ทันรักนะคะ ตอนนั้นคือผัวเมียถึงจะหยุมหัวกันสุดๆเนี่ยแต่เรื่องเคมีบอกเลยว่าดีงามมากๆทั้งในจอและนอกจอเลยนะคะ และในงานนี้นะคะ บนเวทีเนี่ยก็มีนักแสดงคนดังมาร่วมงานกันเพียบเลยนะ แต่ช็อตโมเมนต์ที่พีคที่สุดที่หลายๆคนพูดถึงนะคะ ก็เป็นโมเมนต์ฟินๆน่ารักน่ารักของคู่นี้เลยค่ะ ให้ดูกันอีกรอบก็คือมีความน่ารักมุ้งมิ้งสุดๆนะเจิงซุ่นซีเนี่ยเขาก็จะมีความเป็นสุภาพบุรุษอยู่แล้วนะคะ ส่วนไป๋ลู่เนี่ยก็เป็นคนที่ friendly แล้วก็คุยเก่งมากๆค่ะ ดังนั้นไม่แปลกใจเลยนะที่เราจะได้เห็นโมเมนต์ดีๆแบบนี้นะคะ ลงจากเวทีเนี่ยก็มีมาเมาท์มอยกันต่ออีกด้วย เอาจริงๆ อยากเห็นคู่นี้ร่วมงานกันอีกสักเรื่องค่ะ ขอเป็นแบบแนวปัจจุบันแล้วกันนะ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างคะ เคมีความน่ารักของคู่นี้มันระดับไหน ยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ แล้วอย่าลืมกดติดตามเรียวไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดซีรีส์สนุกๆ ข่าวคราวบันเทิงโดนๆค่ะ